สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดียามเช้านะคะ คุณโอเล่ สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ คุณโอเล่ ไหนๆก็ระหว่างรอให้ข้าวสุกเนาะ ก็ทำความสะอาดไปด้วย ถ้าออกไปข้างนอกแล้วก็มันก็จะออกไป ก็จะออกไปอะไรนะ ก็จะออกไปนู่นรดน้ำต้นไม้ ปิดไฟก่อนเด้อ สว่างแล้ว ทักทายได้ไม่ทั่วถึงก็ต้องขออภัยนะคะ ไม่แต่เศษหญ้า มันหล่นลงมาเนี่ยนกกระจอกทำรัง นกกระจอกจะยึดครัวกลางแล้ว นกกระจิบนกกระจอก ว่าไงคะ ว่าไงลูกไก่ยังไม่สุกเลยลูกไก่ยังไม่สุกเลย ไม่มี ไม่มีครับ เดี๋ยวรอย่ามาก่อนลูก รอย่ามาก่อน ไก่ยังไม่สุกเลย เขาหิว ไม่เสียงดังลูกไม่เสียงดังไม่เสียงดัง ไก่ยังไม่ได้ต้มเลย อ๋อ รู้แล้ว เขามาบอกว่า เขามาบอกว่าหลานเขายังออกไม่ได้นั่นไงไปปล่อยหลานเขาออกมาด้วยจะได้วิ่งเล่นด้วยกัน เออเขามาบอก โกโก้ยังออกไม่ได้ยังไม่ได้ยังอยู่ข้างในบ้านอ๋อ เขาคงจะบอกว่าไปปล่อยหลานด้วยจะได้ออกมาวิ่งเล่นด้วยกัน ไม่น่าเขาเข้ามาสองรอบสามรอบ เขามาแล้วเขาก็วิ่งไปหาโกโก้นั่น โกโก้อยู่ข้างใน แต่ทุกวันก็หล่นมาทุกวัน ขอบคุณนะคะ เสียงนกนะคะ โอ้ย ขยันแท้นกนี่ นั่นไง เขาไปหาอะไรนะ นะคะให้ดูให้ดู เขามาบอกแม่ดาแล้วเขาก็วิ่งไปหาหลานเขาโน่นโน่นโน่นหลานเขาออกไม่ได้นั่นไง เขาบอกว่าไปไปไป ไปเอาหลานเขาออกมาหน่อย จะได้ออกมาวิ่งเล่นด้วยกัน นี่ไง เขาก็เป็นห่วงหลานเขาเหมือนกันนะ เป็นห่วงโกโก้ โกโก้ออกไม่ได้ โกโก้บอก อยากไป จักรยานสีชมพู อ้าวจำปีหลบอยู่ตรงนี้เหรอลูกฮะ โอ้ยจำปีหลบอยู่ตรงนี้นี่เอง จำปีก็กลัวแบบจำปีฮะ กลัวไหม กลัวล็อกกี้ไหม ต้องรีบหลบดีๆนะล็อกกี้มาเนี่ย Morning หนาวไหม หนาวไหมหนาวไหม ใส่เสื้อคุณรักแล้วอุ่นแบบโอ้ยอุ่นเลยเหมือนอยู่ในผ้าห่มเลยนะอุ่นมากเลยเสื้อตัวนี้นะ
อะไรอะไร
เสื้อ
เสื้อตัวไหน
เสื้อที่คุณรักส่งมาให้นี่แหละ
เอออุ่นจริงๆแล้ว
อุ่นจริงอุ่นเหมือนอยู่ในผ้าห่มเลย
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
อุ่นมาก
เย็น เย็นมือนี่ชาเลยนะเนี่ยแต่หน้ามือทั้งชาเลยเนี่ย
เออ ขอบคุณคุณรักนะคะเสื้อที่ส่งมาให้นี่อุ่นมาก ข้าวสุกละ นี่นะคะที่ปุ๊เอามาฝากนะมันมันกรอบอร่อยมันอ่อนนะถึงมันลูกใหญ่แต่มันอ่อนนะเพราะว่าสายพันธุ์นี้นะ เป็นสายพันธุ์ขาว แตงกวาขาวแล้วก็ มันอ่อนนะคะ เอฟ ซี มันไม่ได้แก่นะกรอบอร่อยไม่ได้ลองกินเมื่อวานนี้อร่อยมากกินกับซุปหน่อไม้กินกับป่นปลาทูนะโอ้ยไม่รักชอบกิน เก็บไว้ก่อน กินซื่อๆกับแซ่บ นะ เราจะข้าวสุกแล้ว เดี๋ยวแม่ครัวจะทำเมนูอะไร พอดีนะคะพอดีข้าวสุกพอดีนะคะ ข้าวสุกพอดี นี่ไงข้าวที่แข็งๆที่เราใส่ตู้เย็นนะคะนิ่มเหมือนเดิมค่ะไม่ต้องใส่น้ำ ถ้าข้าวเรากินไม่หมดนะใส่ตู้เย็นไว้เลยมันจะได้ไม่มีกลิ่นอับไม่มีไม่บูดนะ มันก็จะแห้ง
ทาครีมกันแดดแล้วนะตอนนี้
แม่ดาเอาไข่มาจากบ้านเดี๋ยวแม่ดาต้มไข่ก่อนนะ เพราะนั้นว่าจะทำไปวัดก็เลยไม่ทัน ไปซื้อเอา ต้มไข่ก่อน
เส้นผมนะคะทุกอย่างนะคะที่ดูของเรา ถือว่า
ไว้สี่ใบ
เปลี่ยนเสื้อนะ ถ้ากระบะไม่เปลี่ยนเสื้อนะเพราะว่าหน้าหนาวช่วงนี้อาจจะเพราะว่าแขนผมมันเป็นเสื้อที่เป็นผ้าเย็น ถ้าเราใส่ตัวนี้ไม่ได้นะคะมันจะเย็นมากนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องใส่เสื้อที่มันทำให้ร่างกายเราอุ่นก่อนนะคะร้อนปุ๊บนะคะเราจะไม่อุ่นนะคะอ่ามันอุ่นจะอบอุ่นมันจะเป็นผ้าที่เย็นสบายใส่หน้าหน้าร้อนนะคะไม่ได้เหมือนใส่หน้าหนาวนะเพราะฉะนั้นเราต้องทำร่างกายเราอุ่นเราไม่ต้องเลือกว่าวันนี้จะต้องใส่สีนี้สีนี้หน้าหนาวต้องเลือกค่ะว่าจะใส่สีอะไรนะคะให้ร่างกายอุ่นก็พอ
ข้าวเหนียวนุ่มมากเลยนะคะ เอฟ ซี
หน้าร้อนค่อยว่ากันหน้าร้อนค่อยว่ากัน
ใส่เกลือนิดหน่อย
เนี่ยน้ำก็ยังไหลอยู่เลย
เสร็จแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดี